สวัสดีจ้า เป็นมื้อนี้นะจ้า เอาเหรียญ2บาทมาให้ชมเนาะพี่น้อง เหรียญ2บาท อันนี้เป็นเหรียญ2บาท 100ปีนะจ้า 100ปี กรมสารบัญชี หรือกรมบัญชีกลางนะจ๊ะเนาะ ปีพุทธศักราช 2500 เท่าใดล่ะ บ่เห็นนะจ๊ะ เหลียวบ่เห็นเนาะ ข้างหน้าจะเป็นรัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 หันเอียงนะจ๊ะ หน้าเอียงนะจ๊ะ หน้าเอียง ปีพุทธศักราช 33 พี่น้อง 2533 ปีเดียวกัน ปีเดียวกันเลยจ้ะ กับของศิริราชนะจ๊ะ อันนี้กับปีเดียวกันนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้สิระบุวันที่ วันที่ 5 กันยายน 2533 นะจ๊ะ 100ปีศิริราชนะจ๊ะ 100ปีศิริราช 2บาท ศิริราช ชน นี่หยังนี่ 2ปีศิริราช อิหยังอ่านบ่ออก 2ปีศิริราช อิหยังจักอย่างนี่ล่ะเนาะ ชนบทยากรบ่ คือแม่นหยัง ศิริราชแพทยากร อ๋อ ศิริราชแพทยากร โอเค เฮาคืออ่านบ่ออกเนาะ แต่ที่แรกเนาะ 100ปีศิริราชแพทยากร อันนี้หน้าเอียงนะจ๊ะเนาะ เป็นรัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 หน้าเอียงนะจ๊ะ สามเหรียญนี่เป็นเหรียญเก่าที่ยายเก็บไว้ พอดีมีโอกาสกลับไทย แม่เลยเอาให้เนาะจ้ะเนาะ เอก็จะเก็บต่อเนาะพี่น้อง เพิ่นห่อใส่ผ้าดิบอย่างดีเลยจ้ะ ยายเอาให้ ห่อใส่ผ้าดิบอย่างดีเลย ก็จะมีรอยห่ออยู่นะ เป็นเหรียญ <laughs> เอก็สิเก็บไว้ต่อเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้า ฝากเป็นกำลังใจ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า